ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต สอง รุ่นใหม่ นั่นก็คือ อาร์ ยี่สิบห้า และ เอ็ม ที ยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ Yamaha ยุโรปและ Yamaha อเมริกา ได้ทำการเปิดตัว วาย แซด เอฟ อาร์ สาม หรือ อาร์ สาม เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาด้วยการเปิดตัวรุ่น เอ็ม ที ศูนย์สาม ทั้งในยุโรปและอเมริกา วันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน อิกมาโชว์ สองพันยี่สิบสี่ และครั้งนี้ก็มาถึงคิวของอินโดนีเซียครับกับการเปิดตัวรุ่น อาร์ ยี่สิบห้า และ เอ็ม ที ยี่สิบห้า สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่า Yamaha อินโดนีเซียได้มีการเปลี่ยนชื่อรุ่น จาก วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า เป็น อาร์ ยี่สิบห้า ขณะที่ เอ็ม ที ยี่สิบห้า นั้นยังคงชื่อเดิมครับ สำหรับภาพที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้เป็นรุ่น อาร์ สาม สเปคของยุโรป และก็จะเป็นสเปคเดียวกับเมืองไทยของเราที่จะมีการเปิดตัวในอีกไม่ช้าไม่นานไปจากนี้ครับ และแม้ว่ามันจะเปิดตัวที่ยุโรปก่อนหน้าอินโดนีเซียและเมืองไทย แต่ฐานการผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียและเมืองไทยร่วมกัน ดังนั้นคนอินโดนีเซียจะได้ใช้ อาร์ ยี่สิบห้า ก่อนใครเพื่อน ขณะที่เมืองไทยของเราก็จะได้ใช้ อาร์ สาม ก่อนหน้าคนยุโรปครับ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือ Yamaha ได้ออกแบบดีไซน์ชุดแฟริ่งหน้าท่อนบนใหม่ ไฟหน้าเดิมเป็นแบบ แอล อี ดี ธรรมดา ซ้ายขวา ที่หลายคนติติงว่ามันใหญ่เกินไปไม่สวย ครั้งนี้ Yamaha ใช้รูปแบบดีไซน์ร่วมกันกับ อาร์ เก้า หรือ วาย แซด เอฟ อาร์ เก้า สังเกตดูก็จะเห็นไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดวงเดียวแบบลูกแก้ว ฝังเอาไว้ในช่อง Air Duct มาพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล ข้างละสองเส้น จุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือการดีไซน์ไฟริ่งหน้าท่อนบน ให้มีการปาดเว้าข้างๆไฟหน้า ให้มีดีไซน์เหมือนกับปีกวิงเล็ต รับแรงกดอากาศด้านหน้า โดยไม่ต้องมีการออกแบบปีกวิงเล็ตให้ยื่นออกมานอกตัวรถ ซึ่งดูแล้วก็ให้ความเฉียบคมที่เหนือกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด อีกจุดหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือ ไฟเลี้ยวหน้าแบบกิ่ง ไม่ได้ฝังกับแฟริ่งอีกต่อไปแล้ว หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ แอล ซี ดี เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วยบลูทูธ และ Y-Connect พื้นฐานเครื่องยนต์ของ อาร์ ยี่สิบห้า ที่เปิดตัวในอินโดนีเซียนั้น จะมีปริมาตรอยู่ที่ ส องร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สามสิบหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบสามจุดหก นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ขณะที่ อาร์ สาม สเปคของยุโรปและเมืองไทย มีปริมาตรอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มากกว่า อาร์ สองห้า หก แรงม้าครับ ขณะที่แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้าจุดห้า นิวตันเมตร ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที มากกว่า อาร์ สองห้า เกือบ หก นิวตันเมตร เครื่องยนต์ใหม่มีการติดตั้ง Assist and Slipper Clutch ซึ่งรุ่นเดิมจะไม่มีครับ ช่วยให้การเชนเกียร์หรือการเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ มีความนุ่มนวลไม่กระชาก มิติตัวรถก็มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยครับ ความยาวเท่าเดิม ความกว้างเพิ่มขึ้น ห้า มิลลิเมตร ขณะที่ความสูงระยะฐานล้อก็ยังคงเท่าเดิม เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เท่าเดิม ท้องรถสูง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบสี่ ลิตร น้ำหนักรถของ อาร์ สองห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัม แต่ว่า อาร์ สาม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม ช็อคอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ช่วงยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ช็อคอัพหลังเดี่ยว ช่วงยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้า มาพร้อมกับ เอ บี เอส รวมถึงดิสเบรกหลังก็มี เอ บี เอส ในแบบ สอง Channel ยางหน้าหลังก็ยังคงเท่าเดิมครับ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว มาลุ้นกันดูครับว่า อาร์ สาม จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเวลาไหน และจะมีการเปิดตัวพร้อมกันกับ เอ็ม ที ศูนย์สาม หรือไม่ เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นเขาเปิดตัว อาร์ สองห้า และ เอ็ม ที สองห้า พร้อมกัน โดยรุ่น เอ็ม ที สองห้า และ เอ็ม ที ศูนย์สาม ทุกอย่างก็เหมือนกันครับ แตกต่างกันที่เครื่องยนต์เล็กน้อย เช่นเดียวกับ อาร์ สาม และ อาร์ สองห้า นั่นเอง แรงม้าแรงบิดก็ยังคงเท่าเดิม จุดที่มีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงของ เอ็ม ที สองห้า และ เอ็ม ที ศูนย์สาม ใหม่ก็คือ การออกแบบดีไซน์ ชุดแฟริงท้ายใหม่ รวมถึงเบาะนั่งก็มีการดีไซน์ใหม่ ขณะที่ช่วงหน้ายังคงเหมือนเดิมครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector Monofocus รูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งรุ่นใหม่จะมีไฟ hazard หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full แอล ซี ดี เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วยบลูทูธและ Y-Connect ซึ่งก็เหมือนกันกับหน้าจอของ อาร์ สองห้า และ อาร์ สาม ดีไซน์ในภาพรวมก็ยังคงไม่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งก็บอกไปแล้วครับว่ามันปรับเปลี่ยนดีไซน์ช่วงท้ายใหม่ ให้มีความเฉียบคมมากขึ้น มิติตัวรถก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลง upside down หน้าขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรก็ยังคงเหมือนเดิม โช้คอัพหลังเดียวก็เหมือนเดิม ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส และยางหน้าหลังก็มีขนาดเท่าเดิมครับ จุดที่เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งที่เหมือนกันกับ อาร์ สาม หรือว่า อาร์ ยี่สิบห้า ก็คือ มีการติดตั้ง Assist and Slipper Clutch ช่วยในการลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ การขับขี่จะมีความนุ่มนวลมากขึ้น สำหรับสีสันของตัวรถนั้น เอ็ม ที ยี่สิบห้า สเปคของอินโดนีเซียจะมีสองสีครับก็คือ สีเทาและสีดำ ขณะที่ อาร์ ยี่สิบห้า ก็จะมีสองสีเช่นกัน สีน้ำเงินและสีดำ มาลุ้นกันดูครับว่า อาร์ สาม และ เอ็ม ที ศูนย์สาม สเปคของเมืองไทยจะมีการเปิดตัวกันในช่วงเวลาไหน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ปลายเดือนมีนาคมนี้ จะมีโอกาสได้เห็นตัวจริงกันหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ